สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ โดยหัวข้อแรกนะคะที่เราจะเริ่มเรียนก็คือ การเขียนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ เราจะมาดูบทนิยามนะคะ บทนิยามมีไว้ว่าถ้า a แทนจำนวนใดๆ และ n แทนจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a กำลัง n แบบนี้นะคะ ตัว a จะอยู่ข้างล่าง ตัว n จะอยู่ข้างบนนะคะ จะมีความหมายดังนี้ค่ะ a กำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆ n ตัวนะคะ เรียก a กำลัง n ว่าเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐาน หรือ n เป็นเลขชี้กำลังนะคะ ข้อสังเกตของเรานะคะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยคือ ตัว n จะอยู่ข้างบน ส่วนตัว a จะอยู่ข้างล่าง n อยู่บน บนเป็นอะไรคะ บนจะเป็นเลขชี้กำลัง ส่วน a อยู่ล่าง ล่างก็จะเป็นฐาน ก็คือ a เป็นฐานนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจยังไงเรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ นี่คือโจทย์ของเรานะคะ โจทย์ตัวอย่างที่1ของเรา 5 แล้วก็มีเลข4อยู่ข้างบน จะอ่านว่า 5 ยกกำลัง4หรือกำลัง4ของ5เรารู้แล้วนะว่าอ่านว่ายังไง5กำลัง4จะมี 5 เป็นฐาน และมี 4 เป็นเลขชี้กำลัง 5กำลัง4เราจะเขียนแทนด้วย5คูณกัน4ครั้ง เพราะว่า5ยกกำลังอยู่4ใช่ไหม แสดงว่า5ต้องคูณกันอยู่4ครั้ง เราไปดูตัวอย่างที่2นะคะ ไปลองทำตัวอย่างที่2เผื่อว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างที่2กันเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน นี่คือโจทย์ตัวอย่างข้อที่2นะคะ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ ลบ 3ทั้งหมด ยกกำลัง 5หรือเราจะอ่านอีกอย่างว่า กำลัง 5ของลบ 3นั่นเอง ลบ3กำลัง 5มีอะไรเป็นฐานคะ ฐานจะอยู่ข้างล่าง ส่วนเลขชี้กำลังจะอยู่ข้างบนเราอันไหนอยู่ข้างล่างคะ ลบ3อยู่ล่าง ส่วน 5อยู่บน เราก็จะเขียนว่ามีลบ3เป็นฐาน และมี 5เป็นเลขชี้กำลังนะคะ ลบ3กำลัง 5เราจะเขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วยยังไงคะ ลบ3กำลัง 5ก็คือนำลบ3คูณกัน 5 ครั้งนะคะ ลบ3คูณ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 ลบ3ค่ะเรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะ โจทย์ตัวอย่างที่ 3 เป็นเศษส่วนนะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า เศษ 1 ส่วน 3 ทั้งหมด กำลังอะไรอยู่คะ กำลัง 6 นั่นเอง กำลัง 6 นะคะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างว่า อะไรคะ กำลัง 6 ของ เศษ 1 ส่วน 3 เศษ 1 ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง 6 นะคะ มี อะไรเป็นฐานคะ มี 1 ส่วน 3 เป็นฐาน เพราะว่าอยู่ข้างล่างนั่นเองค่ะ และ มี 6 เป็น เลขชี้ กำลัง 1 ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง 6 เขียน แทนด้วย เราจะเขียนแทนด้วย 1 ส่วน 3 คูณกัน 6 ครั้ง เพราะว่า เศษ 1 ส่วน 3 นั้นยกกำลัง 6 นะคะ ยกกำลัง 6 ก็คือนำฐานไปคูณกัน 6 ครั้ง เราก็นำไปคูณเลยค่ะ 1 ส่วน 3 คูณ 1 ส่วน 3 คูณ 1 ส่วน 3 คูณ เศษ 1 ส่วน 3 คูณเศษ 1 ส่วน 3 และก็คูณเศษ 1 ส่วน 3 นี่นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จะเป็น ทศนิยมนะคะ 1.4 อ่านว่า 1.4 ทั้งหมด กำลัง3กำลังสองค่ะ หรือ จะอ่านอีกอย่างว่า กำลังสอง ของ 1.4 1.4 ทั้งหมดกำลังสอง มี 1.4 เป็นฐาน และมี 2 เป็นเลขชี้กำลังนั่นเองค่ะ 1.4 ทั้งหมดกำลังสอง เราจะเขียนแทนด้วย กำลังสองก็คือนำไปคูณ นำฐานไปคูณทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองนะคะ 1.4 คูณ 1.4 นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด ของ ใบงานที่1ได้เลยนะคะ และเรามีสื่อ ในการแนะนำนะคะ ดูเพิ่มเติมนักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วเจอกันในพาร์ทหน้านะคะ สวัสดีค่ะ